ตอบได้ข้อละร้อยเอาไหมคะ
เอาค่ะ
ถ้าตอบไม่ได้พี่ยึดหมดนะ
ค่ะ
ข้อแรกดอยอ
เด็กหญิง
เอาไปเลยร้อยหนึ่ง <laughs> ไปต่อไหมคะ
ต่อค่ะ
จอมอจอมอ
จม จมจมูก จมูก
เฮ้ยเอาไปเอาไป
ฮะ จดหมาย
เอาไป ไปต่อไหมคะ
ได้ต่อค่ะ
รอพอ
รักษาความปลอดภัย รักษาความปลอดภัย รอพอ รอพอโรงพยาบาล
เอาไปเลยร้อยหนึ่ง ไปต่อไหมคะอ่ะไปต่อเลยไปต่อเลย
โอ้ไปต่อก็ได้ค่ะ
เออกม
กมกิโลเมตร
น้องอัน เอาไปเลย เก่งว่ะไปต่อไหมคะ
ต่อต่อค่ะ
ต่อไปรอรอ
โรงเรียน
เอาไปเลยต่อไปตม
ตม
เร็วน้อง
เซนติเมตร
เออไปต่อหรือพอแค่นี้อะ
ไปไปต่อค่ะ
อ่ะไปต่อนะสคส
โอ้ยสคส
อ่ะ
สมุทรสาคร
ตอนนี้หนูได้กี่ร้อยแล้ว
หกร้อย
ถ้าใบพี่ยึดคืนร้อยหนึ่งเอาไหม
เอาเอาเอา
อ่าเอานะมีคำว่าส่งสคสส่งอะไร
ส่งเสริม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ส่งความสุขให้
เอออาจจะไปต่อไหม
ส่งความสุข พอแล้วมั้งพี่
<laughs>